สวัสดีครับ วันนี้เรามางานวันเด็กที่เซ็นทรัลกันครับ เดี๋ยวเราจะไปรับใบเพื่อไปฐานต่างๆกันครับ
อุ้ยเราได้เป็นไฟพีแล้วด้วย
เราจะไปเอาเฟรนช์ฟรายฟรีกันนะครับ
ครับ
อ่าเราก็จะไปรับต้นไม้ฟรีใช่ไหมคะเด็ก
ใช่ครัับ
ใช่คร บ
ๆเลือกกันไม่ถูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ เอาต้นไม้ใหญ่
โอ้โห
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยถ่ายรูป
ต้นไม้
<laughs>
กับอะไรเนี่ย
โอ้
ถ่ายรูปกับหมี
ลูกกับหมี หมีอะไรไม่รู้น่ะ
อันนี้เป็นด่านอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นด่านล้างมือครับ
ดาราล้างมือ
ล้างมือเขาจะให้มือเราใส่สารอะไรใช่ไหมเราก็ไปเข้าเครื่องเพื่อดูเชื้อโรคใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่ใส่เจลแอลกอฮอล์ครับ
ใช่
อืม
ใช่แบบนี้
แล้วเราให้เราถูมือให้สะอาดอันนี้เป็นด่านกินนมทิ้งให้นมให้ลงถังใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ รับ
อ่าต่อไปก็จะเป็น
อันนี้เหรอ
ขุด
ขุดไม้
ใช่ขูดต้นไม้ครับเจ้านายสวนเจ้านายเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นเลยเพราะว่าเจ้านายต้นไม้ใหญ่ครับ
ขุดต้นไม้ เลือกต้นใหญ่
จะหนูต้นไม้เลยครับ
นะครับอ่ะพี่เขาก็จะแต้มสแตมป์ลงในใบใช่ไหมคะแล้วก็ไปขุดต้นไม้กันเลยขุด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 ้เข้าไป
โอ เออขุดจนไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้กัปตันได้ละพี่เจ้านายดีพี่เจ้านายต้นใหญ่มากอ่ะ
พี่
เฮ้ยเราไปเอาเฟรนช์ฟรายที่เราได้แล้วได้ได้กินเฟรนช์ฟรายกันแล้ว
ใช่ ได้อร่อยมากๆ
พอเราไปทบทุกฐานใช่ไหมคะเราก็เป็นไงต่อ
ใช่กินหมดเลย
ใช่
เราก็ได้รางวัลกัน
เย้
เย้ ไม่ได้ลาวาเลยเลยของเล่นนะเนี่ย
เย้
ได้กัปตันได้แหละดินสอสีพี่เจ้านายได้ละ
พี่เจเนี่ยได้ดีน้ำมันของเด็กเล็ก